วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูไนเต็ด versus บอร์นมัธ แข่งวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาช่อง Astro สาม ถ่ายทอดสด เรทเปิดแมนยูไนเต็ดต่อ หนึ่ง เม็ด ฟอร์ม หก นัดหลังสุดในลีก แมน ยู เย้าแข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ได้ สาม เสีย สี่ เยือนแข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ได้ หนึ่ง เสีย สี่ บอร์นมัธ เย้าแข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ได้ หก เสีย สาม เยือนแข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ได้ หก เสีย เจ็ด สภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีม แมน ยู แมนยูของกุนซืออีริกเตนฮากเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเชลซี สองหนึ่ง ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากอามัดดิยัลโล เจดอนซานโช คาเซมิโร คริสเตียน อีริกเซน ไทเรลมาลาเซียกับลิซานโดรมาติเนส เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าเตนฮากเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีรัสมุด ฮอยลุนออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้บรูโน่ แฟร์นันเดส รับจ็อบเพลย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบ แมนยูใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้เล่นที่จะลงสนาม องเดร โอนาน่า ดิโอโก ดาโล แฮร์รี่ แม็กไกวร์ วิกเตอร์ ลินเดเลฟ ลุคชอ สกอต แม็กโทมิเน่ ซอฟยาน อัมราบัต แอนโทนี บรูโน่ แฟร์นันเดส อเลฮานโดร กานาโช รัสมุด ฮอยลุน ทีมเยือนบอร์นมัธ บอร์นมัธของกุนซืออันโดนี อิราโอลาเพิ่งจะบุกเอาชนะคริสตัลพาเลส สองศูนย์ ในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นเสียจากดาเรน แรนดอฟ ไทเลอร์ อดัม อเล็กซ์ สกอต เอมิเลียโน มาคอนเนส แม็กซิมิเลียน อารอน และไรอัน เฟรเดริกเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด คาดว่าอิราโอลาเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีโดมินิก โซลันเก้ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้จัสตัน ไคลเวิร์ดรับอาสาทำเกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตร บอร์นมัธใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้เล่นจะลงสนาม เนโต อดัมสมิธ อิเลียซาบานยี มาโกสเซเนซี มิลอส เคอร์เคส ไรอัน คริสตี้ ลูอิส คุก อองตวน เซเมนโย จัสตัน ไคลเวิร์ด ลุยซินิสเตรา โดมินิก โซลันเก้ ทัศนะและทีเด็ดบอล เกรดบอลสองทีมก็ห่างกันอยู่พรีเมียร์ลีกคู่นี้ผีแดงเจ้าบ้านเองทุกรายการ ห้า เกมหลังฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงลงชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แต่เกมล่าสุดที่เอาชนะเชลซีงานนี้เอามากๆก็ต้องมาดูว่าจะคงเส้นคงวาได้เท่าไรกันซึ่งในลีกล่าสุดก็ขึ้นมาอันดับ หก แล้วโดนทีมเยือนบอร์นมัธ ห้า เกมหลังฟอร์มไม่ได้ต่างกันเท่าไรตอนนี้ที่ต่างก็เป็นในลีก ยังอยู่อันดับ สิบห้า โซนล่างๆด้านราคาบอลเปิดมาหนึ่งลูกฝั่งเจ้าถิ่นนั้นต่อก็ไม่ได้แพงอะไรนักเลือกจัดต่อได้ในรังผีแดงยังพอได้ลุ้นกว่ามากทีมกำลังฮึกเหิมบอร์นมัธเกมนอกรังยังแย่คงต้านทานลำบากบอกตรงๆ ทีเด็ดบอลจัดต่อยังไหวกับผีแดงไป ผลที่คาดแมนยูไนเต็ดชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ ท่านได้ดูคลิปแล้วอยากสนับสนุนฝากด้วยนะครับเว็บแซนวินเปิดยุทธใหม่ฝาก ห้าร้อย รับฟรี หนึ่งร้อย ฝาก หนึ่งพัน รับฟรี สองร้อย ได้เข้ากลุ่มพาบวก วี ไอ พี ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าพาเล่นสกอร์สูงทุกวันแน่นอนมันแน่นอนบวกกันยับยับและท่านใดที่เป็นสายปั่นวัยรุ่นสล็อตนี่ก็มีโปรเลยฝาก ห้าร้อย แถมฟรี ห้าร้อย เอาไปเลยแบบใจใจเอาเงินให้ช่วยเล่นเต็มที่จัดไปเลยครับก่อนโปรจะหมดรายละเอียดที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับปักหมุดไว้ให้แล้วจัดไปครับ